สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เอสจะพาทุกคนไปดูหอยทากนะคะเพื่อนๆ ซึ่งการเดินทางของหอยทากจะเป็นยังไง ปกติหอยทากอาจจะอยู่ในป่านะคะ เพราะช่วงนี้ที่กรุงเทพฝนจะตกทุกวันทุกวัน เอสก็เพิ่งจะเห็นหอยทากนะคะ แล้วตัวมันก็ใหญ่ด้วยนะคะทุกคน เราอยากจะรู้การเดินทางของมันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ เอสแค่อยากให้ทุกคนดูการเดินทางของหอยทากในเมืองนะคะ ว่าเขาจะเดินไปไหน เดี๋ยวเราไปชมคลิปหอยทากกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการเดินทางของเจ้าหอยทากนะคะ ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะคะทุกคน 2-3 วันละ หอยทากในเมืองค่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ นี่การเดินทางของหอยทาก การเดินทางที่อยู่ในเมืองกรุงนะคะทุกคนจะเดินไปไหนคะ หอยทากน้อย นี่แหละ หอยทากเขาก็จะไปหาจุดหมายของเขานะคะทุกคน ดู ใครยังไม่เคยเห็น อ้าว อ้าว ปกติหอยทากมันจะอยู่ในป่าชื้นๆนะคะ เวลาฝนตก แต่วันนี้เอสเจอหอยทากตรงหน้าบ้านค่ะ แล้วเจ้าตี้มันก็เดินมา เจ้าตี้มันก็ต้องกวน เจ้าตี้มันกวนเหรอ ฮะ หืม นี่แน่ นี่แน่ นี่ การเดินทางของเธอจะสิ้นสุดตรงไหนเจ้าหอยทาก ดูนะคะทุกคนดู ดู ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะคะทุกคน กำลังเดินทางนะ ไอ้เจตี้ อย่าแกล้งหอยทากนะ มีการเดินข้ามด้วยนะทุกคน มีการเดินข้าม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ